ประสบการณ์กรรม เรื่อง ขโมยหักข้าวโพด โดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ บางคนรู้ว่าผลของการก่อเวรสร้างกรรมกับผู้อื่น จะได้รับผลตอบแทนเช่นไร แต่ก็ยังทำเพราะความเห็นแก่ได้ ต้องการหาผลประโยชน์ให้แก่ตัวเองมากที่สุด เมื่อผลกรรมตามทันกลับมาเสียใจว่าไม่ควรที่จะทำอย่างนั้น หลายคนอยากย้อนเวลาไปแก้ไขสิ่งที่เลวร้ายให้กลับคืน แต่ความเป็นจริงแล้วก็คงทำไม่ได้ นอกจากทำบุญทำสังฆทาน ให้เจ้ากรรมนายเวร โดยหวังว่าจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เรื่องกรรมตามทันเกิดขึ้นกับฉัตร สาวใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ลูกกำลังกินกำลังนอน ต้องใช้เงินเยอะ ส่วนผัวก็ไม่ค่อยได้เรื่อง ชอบดื่มเหล้า นอนตื่นสาย ขี้เกียจ เธอจะเลิกหลายครั้ง แต่สงสารลูก อยากให้มีครบทั้งพ่อและแม่ เธอทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่ก็ไม่พอกินพออยู่เหมือนคนอื่นเขา เมื่อเข้าตาจน เธอก็ทำในสิ่งที่คนดีๆเขาไม่ทำกัน ส่วนจะเป็นอะไรนั้น และเธอได้รับผลจากการกระทำสิ่งไม่ดีอย่างไร โปรดติดตามฟังได้แล้วค่ะ เรื่องของเวรกรรม ฉัตรก็พอรู้บ้างว่าใครทำอะไรเอาไว้ ก็จะได้รับผลอย่างนั้น แต่ฉัตรไม่ใส่ใจมากนัก เพราะวันๆยุ่งอยู่กับการทำมาหากิน เพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัว เพราะผัวจอมขี้เกียจที่หนักไม่เอา เบาไม่สู้ แต่ชอบความสุข มีความสำราญ ดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ จนฉัตรต้องด่าให้รู้ตัวบ้าง ว่าเป็นพ่อคนแล้ว ทำตัวอย่างนี้ไม่เหมาะ แกจะด่าทำไมนักหนาวะเบื่อแล้วก็รำคาญมากด้วยเว้ย รำคาญหรือ ทุกวันนี้แกทำอะไรบ้าง นอกจากกินกับนอน ไม่ดูแลลูก ไม่ทำงานหาเงิน เร็วๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> แทนที่จะโกรธ เขากลับเห็นเป็นเรื่องขำขัน แล้วหัวเราะชอบใจ ปล่อยให้ฉัตรเต้นแรงเต้นกาอยู่คนเดียว ไอ้ผัวบ้าที่ฉันด่าเนี่ย ไม่รู้ตัวบ้างหรือไงวะ ยังทำหน้าระเรื่อนอยู่อีก น่าเกลียดที่สุด เฮ้ย เออ ถ้าไม่พอใจ เธอก็โกรธฉันอีก บ้าว่าวะ แล้วเมื่อไหร่แกจะทำงาน เหมือนผัวคนอื่นเขาบ้าง วันๆเอาแต่นอน กินเที่ยวสนุกไม่คิดถึงอนาคตของลูกๆ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ๊ย ฉันปวดหัวปวดหัวปวดหัว ผัวทำหน้าเบื่อๆ เมื่อฉัตรใส่เป็นชุด เขาไม่พูดอะไร เดินเข้าห้องน้ำ เสียงตักน้ำอาบดังเล็ดลอดออกมา ฉัตรรู้ว่าเขาคงออกไปหาเพื่อนเหมือนเคย เธอไม่ถามอีก เพราะเบื่อนิสัยแย่ๆ จึงเข้าไปในครัวทำกับข้าวให้ลูก จากนั้นก็คิดหาวิธีที่จะสร้างเงินให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไร ติดขัดเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว ถ้าเธอมีเงินก็จะสร้างอาชีพให้กับตัวเอง มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ฉัตรยังคงทำงานเหนื่อยทุกวัน เธอรับจ้างทำงานทุกอย่าง ไม่เกี่ยงต่อความเหนื่อยยาก ขอให้มีงานทุกวัน แล้วเงินก็จะตามมา แต่การทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ เพราะเหมางานเพื่อที่จะได้เงินเยอะๆ ทำให้เธอไม่ค่อยสบาย ต้องพักรักษาตัว รายได้ขาด ต้องขอเงินจากพ่อแม่มาซื้ออาหารให้ลูกกิน ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโพด ฝักแก่พร้อมหักไปจำหน่าย ฉัตรฝืนร่างกายไปรับจ้างหักข้าวโพด ด้วยการเหมาเป็นกระสอบ คนอื่นได้เงินหลายร้อยบาท แต่ฉัตรไม่ค่อยสบาย แค่พอได้ค่ากับข้าวให้ลูกเท่านั้น คืนนั้นฉัตรคิดอะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเงินทั้งสิ้น ลูกคนโตเป็นนักกีฬาของโรงเรียน จะต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เป็นเงินนับพันบาท คนเล็กอีก เรายังไม่ได้จ่ายค่าเทอมให้เลย ทำยังไงดีนะ ยาแก้อักเสบของเราก็หมด ส่วนไอ้ผัวตัวดี กินข้าวยังกับยักษ์ทนาน เมื่อเข้าตาจน เธอนึกอะไรบางอย่างขึ้นมา แม้ว่าเป็นเรื่องไม่ดี แต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว เกือบเที่ยงคืน ทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว เว้นแต่ผัวที่ยังไม่เข้าบ้าน แต่เธอรู้ว่าเขาเมาอยู่บ้านข้างๆ เสียงร้องเพลงยังคงดังลั่น ฉัตรสวมเสื้อรัดกุม คว้ากระสอบป่าน ไฟฉาย แล้วเดินลัดเลาะไปตามถนน ถ้าเห็นรถขับมา เธอจะแอบหลังต้นไม้ หรือนอนหมอบกับพื้น แน่นอนว่าฉัตรไม่ได้ทำเรื่องดีแน่เมื่อฉัตรมาถึงไร่ข้าวโพดแห่งหนึ่ง เธอเคยมาเหมาหักตอนกลางวัน แต่ก็ยังเหลือฝักข้าวโพดแห้ง คาต้นเป็นจำนวนมาก เธอลงมือหักด้วยความเร่งรีบ ฉัตรขโมยหักข้าวโพดของเพื่อนบ้าน ไม่เกรงกลัวต่อความผิดหรือบาปกรรม เธอจะต้องเอาข้าวโพดไปแกะเมล็ดออก แล้วนำไปขายให้กับร้านที่รับซื้อ แต่เธอยังไม่ขายตอนนี้จึงเก็บสะสมเอาไว้ คืนนั้นฉัตรขโมยหักข้าวโพดได้ครึ่งกระสอบเพราะแบกกลับบ้านไม่ไหว จากนั้นก็เอาไปซ่อนไว้ที่โรงเก็บถ่าน ตอนเช้า เธอไปหักข้าวโพดที่ไร่แห่งนั้นเหมือนเดิม และเล็งที่จะหักข้าวโพดอีก เจ้าของไร่ไม่รู้ เพราะเธอไม่เอาไปเยอะ ท่าทางแกอารมณ์ดีจังเลยนะนางฉัตร เพื่อนที่รับจ้างหักข้าวโพดด้วยกันถาม เมื่อเห็นฉัตรยิ้มหวาน ท่าทางมีความสุข จะเศร้าทำไม ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเราเป็นพวกใช้แรงงานแลกกับเงินนี่นะสิ่งไหนที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขก็ทำกันไปเถอะฉัตรตอบเหมือนปลงต่อโลกเพื่อนบ้านปลอบใจโดยเฉพาะเรื่องของผัวที่ไม่เอาถ่านจนทำให้ชีวิตเธอลำบากถ้าแกแต่งงานกับลูกยี่เผาป่านนี้สบายไปแล้วไม่ต้องมานั่งอมทุกข์ทำงานเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดอย่างนี้ใช่วาสนาฉันไม่ดีเองบุญไม่มีอีกด้วยเห็นก้อนกรวดเป็นทองอย่างว่าล่ะนะตอนนั้นเป็นวัยรุ่นไม่คิดอะไรนอกจากความรักขอให้ได้รักเขาก็พอแล้วฉัตรเจ็บใจตัวเองที่ไม่ยอมแต่งงานกับลูกชายของเพื่อนบ้านผู้มีอันจะกินแต่ดันมาเลือกผัวที่ไม่เอาถ่านจนทำให้เธอต้องชอกช้ำระกำใจจนถึงทุกวันนี้อย่าคิดอะไรมากเลยวะชาติที่แล้วเธอคงสร้างเวรสร้างกรรมกับไอ้ผู้ชายคนนี้เอาไว้จนต้องพบกับความลำบากโอ้ยเราเอาข้าวโพดไปชั่งเขาวะเพื่อนบ้านชวนฉัตรเอาข้าวโพดแห้งที่หักใส่กระสอบไปชั่งตามน้ำหนักเพื่อให้เจ้าของไร่คิดเงินวันนั้นฉัตรหักได้เยอะจึงมีเงินซื้อของอร่อยให้ลูกกินได้ค่ะว่าเองหักข้าวโพดได้เงินเยอะเลยแบ่งมาให้ผัวซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังสักขวดบ้างสินางฉัตรผัวตัวแสบแบมือแล้วเอ่ยปากขอเงินแต่ฉัตรส่ายหน้าไม่ยอมให้เงินแค่สิบบาทก็ไม่มีปัญญาหาอย่างนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงวะทุยฉัตรถมน้ำลายลงพื้นเป็นการดูถูกผัวจนเขาร้อนไปทั้งตัวก้าวเข้ามาใกล้ๆทำท่าจะบีบหัวไหล่แต่ฉัตรเงื้อไม้คานหาบน้ำขึ้นสูงมึงจะทำไมไอ้ผัวขี้เกียจนางฉัตรเดี๋ยวนี้กล้าถุยน้ำลายใส่หน้าข้าแล้วยังจะเอาไม้คานตีอีกนางผู้หญิงไม่เคารพผัวถ้ามึงทำตัวน่าเคารพกูก็จะกราบเช้ากราบเย็นแต่นี่อะไรทำตัวเลวได้ใจกูไม่ถีบให้กระบุญนักหนาแล้วไอ้ผัวเลวฉัตรไม่ลดราวาศอกเช่นกันผัวกลัวว่าจะไม่มีอาหารกินเพราะเขาไม่เคยหาเงินมาจุนเจือครอบครัวก็เลยถอยห่างออกไปเห็นว่ามึงเป็นเมียหรอกนะข้าก็ไม่อยากมีเรื่องด้วยเฮ้ยลองมีเรื่องสิคราวนี้กูไล่ออกจากบ้านจริงๆด้วยน้อยกลับมาจากทำงานแทนที่จะได้พักก็ต้องมาทำกับข้าวให้คนขี้เกียจอย่างมึงกินอีกฉัตรโมโหสุดเหวี่ยงกับผัวที่ไม่ได้เรื่องแล้วบ่นไปเรื่อยเปื่อยซึ่งเป็นการระบายความรู้สึกอย่างหนึ่งออกมาหลังจากทำอาหารเสร็จฉัตรเรียกลูกๆมากินและไล่ให้ทำการบ้านส่วนเธอเตรียมที่จะไปขโมยข้าวโพดอีกคืนนี้เราจะเอาให้มากกว่าเดิมอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาทเก็บสะสมไว้ทุกวันเราจะมีเงินเพิ่มขึ้นความจนทำให้ฉัตรกลายเป็นคนเห็นแก่ได้และขี้ขโมยโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เจ้าของไร่จะได้รับคืนนั้นฉัตรพรางตัวไปกับความมืดเพื่อที่จะขโมยข้าวโพดซึ่งอยู่ไร่ถัดไป เมื่อลูกๆหลับหมดแล้วฉัตรออกจากบ้านอย่างเงียบเชียบทำราวกับเป็นขโมยมืออาชีพเธอลัดเลาะไปตามสุมทุมพุ่มไม้เมื่อได้ยินเสียงรถและแสงไฟสาดส่องมาตามถนนเธอล้มตัวลงนอนกับพื้นโอ๊ยฉัตรร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อแผ่นหลังกระแทกกับก้อนหินอย่างจังเจ็บจนน้ำตาร่วงแต่เธอก็ทนไม่กล้าที่จะขยับตัวกลัวคนที่ขับรถผ่านมาเห็น ถ้าหากว่ามีคนเห็นเขาก็เดาว่าเธอเป็นขโมยคงจะถูกจับส่งตำรวจอนาคตของเธอกับลูกๆจะต้องดับลงเมื่อรถคันนั้นขับผ่านไปแล้วฉัตรลุกขึ้นด้วยความยากลำบากและรู้ว่ามีเลือดซึมออกมาจากแผลด้านหลังแต่เธอก็ยังกัดฟันไปขโมยหักข้าวโพดอีกคืนนี้ได้ไม่เยอะจึงแบกกระสอบอันหนักอึ้งขึ้นบ่าเดินแบบล้มลุกคลุกคลานกลับบ้าน เธอถอดเสื้อผ้าออกแล้วดูบาดแผลพอเห็นว่าเกิดร่องรอยแดงช้ำบางแห่งผิวหนังขาดเนื้อที่เต็มไปด้วยเลือดเธอร้องไห้กับความลำบากไอ้ผัวนรกเมื่อไหร่มันจะเป็นผู้เป็นคนสักทีช่วยเราทำมาหากินบ้างเราเจ็บตัวและเป็นขโมยก็เพราะมันนั่นแหละไอ้ผัวบ้าฉัตรโทษผัวที่ทำให้ชีวิตพบกับความลำบากอย่างแสนสาหัสซึ่งไม่รู้ว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาฉัตรขโมยหักข้าวโพดเกือบทุกไร่บางทีก็ไปในที่ไกลๆกว่าจะกลับเข้าบ้านก็ดึกมากเธอนอนหมดเรี่ยวแรงแล้วบาดแผลตรงหลังก็ไม่หายกลายเป็นอักเสบขยายวงกว้างและเน่าเปื่อยมีน้ำเลือดน้ำหนองซึมออกมาติดกับเสื้อ แม่ไปหาหมอเหอะเป็นแผลนานแล้วนะครับไม่เห็นหายสักทีเลยลูกชายคนโตเป็นห่วงเธอมากกลัวว่าจะเป็นอันตรายแต่เธอไม่ยอมไปหาหมอเพราะกลัวจะเสียค่ารักษาแม่ไม่ตายง่ายๆหรอกหรือว่ามันจะเป็นอะไรก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมก็แล้วกันขอแค่ให้พวกเองตั้งใจเรียนก็พอผมตั้งใจเรียนเต็มที่ครับแม่ไม่ต้องเป็นกังวลหรอกลูกชายน่ารักสำหรับเธอเสมอกลายเป็นกำลังใจที่สำคัญที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูส่วนคนเล็กแม้เรียนไม่เก่งแต่ขยันเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาททุกอย่างต่างจากผัวที่ดื่มเหล้าเมาหัวราน้ำโดยเขาไปช่วยเพื่อนที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่าจ้างไม่ได้เป็นเงินนอกจากเหล้าซึ่งก็ทำให้เขาพอใจจึงมีเหล้าดื่มทุกวันฉัตรเป็นกังวลเรื่องแผลที่หลังเพราะมันเปื่อยและลุกลามจนขยายวงกว้างมากกว่าเดิมมันกินเนื้อจนเป็นรูลึกลงไปนอกจากบาดแผลตรงหลังแล้วเธอยังถูกไม้แหลมทิ่มที่ฝ่าเท้าในคืนหนึ่งที่ไปขโมยหักข้าวโพดโดยไม่สวมรองเท้ายางนอกจากแตะหูคีบเท่านั้นแผลเล็กๆแต่ไม่หายสักทีมันขยายวงใหญ่เหมือนแผลที่หลังจนเธอกลัวว่าจะเป็นหนักและเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเอ็งไปหาหมอเถอะวะหากว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาจะได้รักษาทันท่วงทีแม่บอกฉัตรด้วยความเป็นห่วงแต่ฉันไม่มีเงินรักษาฉันจะเก็บเงินไว้ให้ลูกจ้ะแม่ เอ็งไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้น แม่พอจะมีเงินอยู่บ้าง ไปเถอะนะ อย่าทรมานตัวเองอย่างนี้เลย แล้วนี่ผัวเองไปไหนซะล่ะ แม่ถามหาผัวตัวแสบ ซึ่งหายออกไปจากบ้านเกือบเดือนแล้ว ฉัตรรู้ดีว่าเขาไปไหน และอยู่กับใคร มันไปอยู่กับแม่ไม้หมดเวรหมดกรรมกันสักที ไม่ต้องเลี้ยงดูมันอีกแล้ว อย่างนี้แหละเขาว่ามีผัวผิดคิดจนตัวตาย เอ็งเก็บของใส่กระเป๋าถัว แม่จะพาไปโรงพยาบาล ไม่ต้องห่วงลูกหรอกนะ แม่จะให้พ่อเองช่วยดูให้ แม่คือแม่ ไม่ว่าลูกอายุมากแค่ไหน ก็ยังรักและเป็นห่วงเสมอ ช่วยเหลือทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่สุขสบาย ในที่สุดฉัตรก็ไปโรงพยาบาล ผลจากการตรวจเธอเป็นเบาหวานขั้นรุนแรง แผลหายยาก และแผลติดเชื้อยากต่อการรักษา ตรงหลังมันกลายเป็นแผลกดทับ และที่ฝ่าเท้ามันจะลาม หากว่ารักษาไม่ได้ อาจจะต้องตัดขาทิ้งนะครับ ฮะ ตัดขาทิ้ง แม่อุทานด้วยความตกใจ เมื่อรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัตรและคู่หนึ่ง ฉัตรร้องไห้ด้วยความกลัว แต่เราก็จะพยายามรักษาให้ดีที่สุด ถ้าหากว่าแผลหายแล้ว คุณจะต้องกินยาตามที่หมอให้ไป และห้ามทำงานหนัก อย่าให้เกิดบาดแผลตามร่างกายอีกนะครับ ถ้าฉันไม่ทำงาน ลูกจะกินอะไรเล่า พวกเด็กๆลำบากแน่เลยค่ะ ฉัตรคร่ำครวญต่อชะตากรรมของตัวเอง แม่เข้าไปกอดด้วยความสงสาร เอาเถอะ เอาเถอะ อย่ากังวล แม่จะดูแลพวกเอง เงินเก็บแม่กับพ่อมีเล็กน้อย แต่เราจะเอามาขยายต่อทุนนะลูก ฉันกับลูกเป็นภาระพ่อกับแม่อีก ฉัตรร้องไห้ที่ไม่เคยให้เงินแม่ ไม่ได้ดูแล แล้วยังกลายเป็นภาระแก่ท่าน อย่าคิดมาก อะไรเกิดก็ต้องเกิด แม่รักเองนะลูก คนเป็นแม่ยังคงพูดคำว่ารักกับลูกสาวตลอดเวลา ซึ่งเธอยังคงร้องไห้ แพทย์รักษาอาการโรคเบาหวานและบาดแผลของฉัตรซึ่งใช้เวลานานกว่าแผลจะหาย แต่ก็เกิดบาดแผลตรงนั้นตรงนี้อยู่เรื่อย ร่างกายทรุดแล้วซูบผอม หมดเรี่ยวแรง ฉัตรกินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่ายตลอดเวลา บางคืนฝันร้ายว่าตายด้วยความทรมาน ทำให้เธอคิดมากจนหมดแรงลงทุกที ในที่สุดฉัตรเดินไม่ได้ นอนอยู่กับที่ ทุกคนที่มาเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคงเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นาน กรรมของฉันที่เคยทำไว้ ตอนนี้มันสนองแล้ว ฉัตรบอกกับแม่หลังจากเพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมพากันกลับไป แม่ร้องไห้ด้วยความสงสาร เองอย่าพูดอย่างนั้นเลยว่านางฉัตร เรื่องจริงนะแม่ ฉันเป็นอย่างนี้เพราะขโมยหักข้าวโพดเขา ในตอนกลางคืนแล้วล้มลงหลังกระแทกหิน แผลที่เท้าก็ถูกไม้ตำ เอ็งไม่ต้องพูดอะไรแล้วนางชาติเอ้ย เรื่องจริงนะแม่ ถ้าฉันตาย แม่ช่วยสอนลูกของฉันด้วย ว่าอย่าขโมยของชาวบ้านเขา ฉัตรพูดเสียงเบาเพราะหมดเรี่ยวแรง เออ เอ็งไม่ต้องห่วงหรอก นี่นางชาติ เอ็งเป็นอะไร ลืมตาพูดกับแม่สิ แม่เขย่าร่างผอมของลูกสาวเบาๆ เมื่อเห็นว่านิ่งไป ฉัตรลืมตาด้วยความยากลำบาก แล้วยิ้มบางๆ แต่เป็นการยิ้มที่น่ากลัวที่สุด แม่ ฉันคงไม่รอด เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน ฉันไม่ไหวแล้วแม่ แม่ แม่จ๋า โธ่นางฉัตรลูกแม่ แม่จะสวดมนต์พาเองขึ้นสวรรค์นะลูก คนเป็นแม่ทำหน้าที่ผู้ให้กำเนิดจนนาทีสุดท้าย ลูกสาวหมดลมหายใจ แม่ยังคงสวดมนต์ด้วยเสียงสะอื้น แกต้องการให้ดวงวิญญาณของลูกสู่สวงสวรรค์ ก่อนหน้าที่ฉัตรจะตาย เธอได้รับความทุกข์ทรมาน จากบาดแผลจนไปไหนไม่ได้ นอกจากนอนอยู่กับที่ เธอบอกกับทุกคนที่มาเยี่ยมว่ากรรมตามสนอง แต่ไม่เคยบอกว่าเคยก่อกรรมกับใครเอาไว้ เพราะกลัวเจ้าของไร่ข้าวโพดจะรังเกียจแล้วไม่ยอมมาร่วมงานศพของเธอ